ฮัลโหล วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกัน เดี๋ยวจะออกกำลังกายให้ดูนะ ว่าเอ๊ะอยู่บ้านทำอะไร เล่นแต่มือถือ เล่นแต่ Facebook เล่นแต่ YouTube หรือเปล่า จริงๆเราก็เล่นหมดทุกอย่างแล้วแหละ รวมทั้ง Twitter Instagram ทุกอย่างที่ไม่เคยเล่นก็เล่นหมด วันนี้จะพาออกกำลังกายมาดูกันนะ Go นี่ใช้อันนี้นะ 2 3 4 5 7 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 10 โอเค เปลี่ยนขา 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ถ้าแหละเราจะทำท่านั้นนะทั้งหมด 7 เซต เซตละ 20 ข้างหนึ่งทำ 20 แล้วก็สลับข้างทำอีก 20 เป็น 1 เซต ก็ทำทั้งหมด 7 เซต วันหนึ่งทำ 2 รอบ รอบเที่ยงกับรอบเย็น ไม่ต้องห่วงนะ น้ำหนักก็ยังขึ้นเหมือนเดิม 55 แล้วตอนนี้ แก้ม โอเค บ๊ายบาย ขอเวลาไปพักก่อน